เอ้าสุกรนั้นไซคือม้า
Ladies and gentlemen, please welcome our talk show speakers. อาจารย์วัฒนา วาทะพล
เรามาดูครับ What is Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ มันคืออะไรครับ Thailand สี่จุดศูนย์ เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินั้นเริ่มมาตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งถามทุกท่านครับ ท่านทราบไหมครับ ปัจจุบันฉบับที่เท่าไหร่แล้วครับ ฉบับที่อะไรแล้วครับ เยี่ยมมากครับ ฉบับที่ สิบสอง แล้วครับ บางคนไม่รู้เลย เอ้า แผน พัฒนามา สิบสอง ฉบับแล้วเหรอ ใช่ครับ เรามาถึงฉบับที่ สิบสอง แล้วครับ ฉบับแรกนั้นเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับ ประเทศไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับแรกในปีพศนี้ คือผมเรียนการบริหารธุรกิจในระดับปริญญาตรี พอเรียนปริญญาโทเรียนรัฐประศาสนศาสตร์ ต้องเรียนอีวิชาพวกนี้ทั้งหมดเลยครับ โอ้โห เรียนแล้วเวียนหัวมาก แต่วันนี้ผมจะพูดให้ท่านเข้าใจง่ายๆครับว่าโอ้ ไอแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ แต่ละฉบับเนี่ยครับไล่ไปแต่ละพาราไดม์คือแต่ละช่วง หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ และเรากำลังจะเข้าสู่ สี่จุดศูนย์ นั้นเป็นอย่างไร ฉบับแรกนั้นเริ่มจากนายกจอมพลคนแรกของประเทศไทยครับ นายกท่านนี้เป็นนายกที่ดีมาก เขาเป็นห่วงประชาชนครับ แล้วก็ รักประชาชน กลัวประชาชนจะไม่สบาย ท่านมีนโยบายออกมาว่าให้คนไทยนั้นสวมหมวกกันทุกคนครับ และคนไทยก็ทำตามท่านเป็นอย่างดีนะครับ เพราะพอเข้าเมษาหน้าร้อนปั๊บก็มีคนไทยบางท่านร้อนมากๆก็สวมหมวกแล้วก็ถอดเสื้อเดินนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ยังมีความห่วงใยในประชาชนอีกนะครับ มีนโยบายบอกว่าถ้าสามีจะออกจากบ้านต่อไปนี้ ต้องหอมแก้มภรรยา โอ้โห ถ้าเป็นยุคนี้เราฟินมากๆได้หอมแก้มภรรยา แต่ยุคนี้คนไทยไม่ค่อยชินกันนะครับ ในเรื่องของการจูบหอมแก้ม แล้วแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับนี้พอเกิดขึ้นปั๊บก็เหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้บอกว่า สี่จุดศูนย์ เรากำลังเข้าสู่ยุคนวัตกรรม สมัยนั้นก็เหมือนกันครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายของรัฐบาลก็ออกมาว่าจะต้องมีการให้ประชาชนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงสุกร ก็มีเพลงล้อเลียนเห็นไหมครับ ประชาชนไม่รู้สมัยนั้นสุกรมันคืออะไร เรามาฟังเพลงนี้ย้อนยุคพร้อมๆกันครับ ผมว่าร้องปั๊บท่านก็อ๋ออีเพลงนี้เอง เพลงนี้ร้องว่าปรบมือพร้อมกันครับพศ สองพัน ห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา อ้าวทางการเขาสั่งมาว่า อ้าวทางการเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงสุกร ฝ่ายตาสีหัวคอนถามว่าสุกรนั่นคืออะไร ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใดอ้าวสุกรนั้นไซคือม้า หมาน้อยธรรมดา เอ๊ะนี่ผมไปเป็นนักร้องดีไหมครับ
แสงเทียนยังคงมีหวัง แสงเทียนยังคงพลัง ให้ใจส่องไว้ในใจเธอ